หมอปลายพลายกระซิบทำนายดวงชะตาของใบเตยสุธีวันและพิ้งกี้สาวิกา ภายหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากคดีแชร์ forex ทรี ดี สำหรับนักร้องสาวอย่างใบเตยสุธีวันและนักแสดงสาวอย่างพิ้งกี้สาวิกา ทั้งคู่ก็กลับมาใช้ชีวิตและทำงานกันต่อไป ส่วนในทางคดีนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปด้วยเช่นเดียวกันครับ ทางด้านของหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพลายกระซิบ ล่าสุดได้มาออกรายการทัวร์มาลง และได้ทำนายดวงชะตาของทั้งใบเตยสุธีวันและพิ้งกี้สาวิกาครับ โดยหมอปลายบอกว่าในส่วนของดวงชะตาของใบเตยสุธีวันนั้น หน้าที่การงานช่วงนี้จนถึงปีใหม่จะมีงานเข้ามาเยอะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงของเดือนเกิดทุกอย่างจะต้องไปฟันฝ่าคดีต่อ สู้ให้จบอีกเหมือนเดิม การเงินหดลงไปเยอะ ปีหน้าจะมีเรื่องอะไรมาให้สะดุดอีกเยอะ ต้องจ่ายค่าอะไรที่ค้างไว้ เพื่อเคลียร์ให้ชีวิตโล่ง ถ้าจะให้มีงานเยอะอย่าพูดมาก ยิ่งพูดยิ่งพันตัวเอง พอถูกถามมากๆ ก็จะพูดวนเข้ามาหาตัวเองตลอด ส่วนดวงของพิ้งกี้สาวิกานั้น หมอปลายบอกว่าดวงดีขึ้นเยอะ และจะดีจนถึงอายุ สี่สิบ ปีเลย การเงินการงานเข้าเต็มที่ ความรักก็มาแบบเป็นตัวเป็นตน แต่ไม่ค่อยอยากจะเปิดตัวสักเท่าไหร่